150ก็ได้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาววีโอจะพาทุกคนมาเที่ยวงานเกษตรนะคะ เกษตรศรีราชา มาชมกันค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย
เพาะเมล็ด150
มีดอกไม้
500
สวยๆพุดพวงชมพู
ได้กิโล
ก็มีผลไม้
เพราะเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้เขาบอกว่าเมล็ดอะโอกาสตายสูงกว่า
มีเยอะแยะเลย อะโวคาโด น้อยนาเพชรปากช่อง
มีหลายอย่างจ้าชมดูนะจ๊ะ
มีหลายอย่างค่ะ ผักเชียงดาว มีหลายอย่างเลยนะคะ พวงครามนู่นตรงนู้นพวงครามนะคะ มาเที่ยวงานเกษตร งานเกษตรศรีราชามีถึงวันไหนคะคุณพี่คะ
วันที่10ค่ะ
วันที่ 10 เมษายนนะคะ วันนี้ถึงวันที่ 10 เมษายนนะคะ มีหลายอย่างเลย ร้านก็อยู่ตรงหน้าหม้อเกษตรนะคะ
แล้วฝรั่งปลูก
ไหนฝรั่ง นู่นเหรอ ฝรั่ง
ต้นเท่าไหร่
ฝรั่งอะไรเอ่ยนี่ฝรั่งหงเป่าสือ นี่ฝรั่งหงเป่าสือ มันจะมีอะไรนะ เนี่ยสี
80 บาทจ้า
80 บาทเองถูกมาก
เอาไหม
ลองไปดูอะค่ะ ลองเข้าไปเลือกดูเลยค่ะ
มันจะสู้หนอนได้ไหม
สู้หนอนได้ไหมคะพี่ มันต้องห่อใช่ไหม
พวกนี้ต้องห่อค่ะ
ต้องห่อ
ถ้าไม่ห่อหนอนกิน
ต้องห่อ แล้วใส่ปุ๋ยอะไรคะ
หรือคอกค่ะ
ใส่ปุ๋ยคอก อ่ะ ต้นหนึ่ง เราไปดูค่ะ
ต้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ต้นหนึ่ง
ไปดู ไปเลือกเอาเลย วิธีการเลือกพันธุ์เขาจะเลือกยังไงเอ่ย
อันนี้เป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะ อันนี้ไม้มีรากแก้ว อันนี้ไม้กิ่งตอนไม่มีรากแก้วว่าเราจะเล่นแบบไหน แต่มันไม่ตายหรอกค่ะ มันเป็นไม้ปลูกง่าย
แล้วมันต้องเอาแบบมีรากแก้วกับไม่มีรากแก้วอันไหนมัน
รากแก้วจะแข็งแรงกว่า
แข็งแรงกว่า
ลมมามันก็จะไม่โค่น
แล้วไม่เราออกลูกเวลาออกลูกล่ะคะคุณพี่ เวลาเขาออกลูกอะหมายถึงว่าเขาออกเป็น
ก็ออกทั้งปีค่ะ
ไม่ไอ้รากแก้วกับธรรมดาอันไหนจะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมนั้นเราก็ต้องเอารากแก้ว
เหมือนกัน แต่รากแก้ว
มีหลายอย่างมะยงชิดทูลเกล้ามะยงชิดทูลเกล้า
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรากำลังสนใจฝรั่งหงเป่าซื้อนะคะ
80คู่ละ150ได้จ้ะเลือกเอา
กำลังเลือกตอนนี้กำลังเลือกนะคะจำปีแดงก็มีนะคะทุกคน มีหลายอย่างเลย มาชมนะคะถึงวันที่ 10 นะคะ 10 เมษายนนะคะ มีหลายอย่าง
เสียบยอด อ๋ออันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้ Pink Sugar Pink Sugar 250
มีหลายอย่างอ่ะ เลือกไป มีดอกไม้ด้วย อันนี้โซนนี้จะเป็นไม้ประดับนะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆก็จะเป็น ของใช้ของอุปโภคบริโภคนะคะ ก็จะอ้อมเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าฝั่งนู้นจะเป็นอาหารมีอาหารอะไรบ้างเอ่ยนะคะ เรียบร้อยนะคะ อ่ะ คนจ่ายตังค์
แก้ว
ได้แล้วนะคะ เขาก็หิ้วไปคนละต้นสองต้นนะคะ
สาววีโอก็ถ่ายรูปสิคะรออะไร ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยได้แค่นี้ค่ะ ทุกคนว่าไปจ้า
งานที่นี่จะมีปีละ2 ครั้ง ต่อไปก็จะเป็นโอ้ กล้วย อะไรกล้วยกล้วย มาชมนะคะ อะไรกล้วยกล้วยกล้วยเยอะมาก ต้นไม้ ไม้ประดับ มาดูไม้ประดับกัน ต้นละ39 3 ต้น100มีดอกไม้ด้วยนะคะ
จัดได้หมดเลย
อันนี้อยู่แดดจัดเหรอคะ แล้วใส่ปุ๋ยอะไรไหม
อยู่แดดจัดได้หมดเลยยกเว้นพริกขี้หนูพริกที่ว่าใบใหญ่ๆเนี่ยจ้ะอันเนี้ยต้องอยู่แดดรำไรเนี่ยแดดประมาณเนี้ยกำลังดีประมาณนี้
อ๋อ พอดีเลยบ้านเราไม่ค่อยมีแดด
แล้วก็สัก1 เดือนนะให้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ
15 15 15
15ก็ได้หรือว่า16ก็ได้ ใส่สักเดือนละ2
ค่ะ
ครั้งจ้ะ
ใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ปุ๋ยคอกได้ไหมคะ
ปุ๋ยคอกเขาจะเน้นเรื่องใบจะใส่แบบพวกไม้กินใบดีกว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดินต่อนะคะ มีอะไรบ้างมาชมค่ะ
มอเกษตรศรีราชานะคะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ร่มรื่น มีร้านขายน้ำนะคะ เครื่องดื่ม บรรยากาศของมหาลัยเกษตรนะคะ เกษตรศรีราชา ก็ จะเป็นแบบนี้ เงาะนะคะ ตะลิงปิง ลำไย กระท้อนปุ๋ยฝ้าย เสาวรส มีหมดเลยนะคะ มาชมได้นะคะ ทุเรียนต้นใหญ่ๆ ใครกำลังมองหาทุเรียนนะคะ ต้นใหญ่ๆ เฟอร์นิเจอร์ไม้ สวยๆนะคะ มาชมได้เลย
รับพัสดุนะครับที่กองบริการนะครับ คุณชมพู่นะครับร้านโคตรก๋วยเตี๋ยวนะครับนะคุณชมพู่ร้านโคตรก๋วยเตี๋ยวนะครับ มารับพัสดุนะครับที่กองบริการนะครับ
คาเฟ่บ้านกระต่ายนะคะ ตอนเย็นๆก็จะมีคาเฟ่บ้านกระต่าย
คุณอาทรนะครับมารับพัสดุที่กองบริการนะครับ
มีกิจกรรมมากมายตอนคืนใช่ไหมคะ
ถึงบ้านแล้วก็จัดการค่ะ
เอา
ทุกคนก็ช่วยกันปลูกนะคะ ปลูกผัก เอาผักมาโรยนะคะ เป็นเมล็ดแล้วก็โรยนะคะ ฝรั่งแล้วก็ลงดินค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว สวยงามมาลุ้นกันตอนต่อไปนะคะ ว่าจะโตแค่ไหน ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ คลิปต่อไป EP 2 จะชมบรรยากาศของร้านอาหารในมอเกษตรศรีราชา ตามมาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ